ครับผม
ดูจะติดใจงานแสดงเอามากๆแล้วนะคะ แถมยังมีบทบาทใหม่ๆ ให้เฌอปรางอารีย์กุลได้ท้าทายตัวเองอยู่ตลอด อย่างล่าสุดค่ะ มาร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องใหม่นะคะ เป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญ เรื่อง เอส แอล อาร์ กล้องติดตายค่ะ ไอดอลก็เป็นแล้ว งานแสดงทั้งหนังและซีรีส์ก็มีมาเรื่อยๆ แต่ว่ามีอีกหนึ่งฝันของไอดอลสาวที่มาถึงสักทีค่ะ กับการเข้าใกล้อวกาศ หลังมีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Space Camp กับ NASA ซึ่งสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน หรือ จิสด้า มอบทุนให้เยาวชนไทยไปศึกษาดูงานด้านอวกาศที่เมืองฮันส์วิลล์สหรัฐอเมริกา เป็นเวลา สิบสอง วันค่ะ
จัง
หน้าที่ของเชอคือไปเข้าแคมป์ค่ะ
ก็คือไปทำกิจกรรมกับเขาเลย
ใช่ไปทำกิจกรรมกับน้องๆที่สอบได้ทุนแล้วหนูเป็นอ่าเป็น part ของการประชาสัมพันธ์ก็เลยได้รับโอกาสไป โปรแกรมหรือว่า plan ที่เขาจัดให้ก็มีเอ่อ ศึกษาที่พิพิธภัณฑ์ที่เขามีเก็บจรวดของที่นั่นมีลงสกูบ้าที่หนูทราบ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ ที่เขาใช้กันอยู่ เจอกับเอ่อวิศวกรของนาซาตัวจริงที่เขาเคยทำงานที่อพอลโลโครงการอพอล
อืม อืม
โครงการอพอลโล แล้วเขาก็เหมือนตอนนี้เป็นอาจารย์
อืม
อยู่เขาก็เลยแบบมาเจอเจอกับพวกเราค่ะ
นอกจากเฌอปรางแล้วยังมีมายูกวิศราสมาชิก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ร่วมเดินทางไปในโครงการนี้ด้วยนะคะ งานนี้เฌอปรางรับปากกับแฟนๆว่าจะมีการถ่ายทำบล็อกค่ะ เล่าประสบการณ์ไปเข้าแคมป์มาให้แฟนๆได้ชมแน่นอน ส่วนเรื่องงานแสดงปีนี้ยังมีถ่ายทำอยู่หลายเรื่องนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือบุษบาลุยไฟทางช่อง ThaiPBS ซึ่งไอดอลสาวมองว่าถ้าได้พัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆ งานแสดงก็น่าจะเป็นอะไรที่ทำให้ชื่อของเฌอปรางยืนระยะไปได้อีกนานในวงการบันเทิงค่ะ
พี่อิ๋วให้มันมีบทอันนึงอยากให้เล่นเว้ยแล้วเขาขอบคุณออมที่